เขาแย่มาก พูดได้เลยว่า ถ้าเป็นลูกคนอื่น เราก็พูดอย่างเหมือนคนอื่นมาดูลูกเราเนี่ย ตาย
ภาพที่พี่เข้ามานะคะ ช่วงที่น้องแอมป่วยในช่วงแรกน้องแอมยังไม่ได้กลับมาจังหวัดชัยนาทตอนนั้นได้เข้ามาดูและเห็นภาพ คือเป็นภาพที่เห็นแล้วหดหู่ใจเนาะคือในภาพของความเป็นมนุษย์เนาะน้องแอมจาก เคยเป็นผู้หญิงที่สวยสง่างามเนาะแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นผู้หญิงที่พิการไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้คล้ายตุ๊กตาล้มลุก
5 ปีก่อน แอม เด็กสาวชาวจังหวัดชัยนาทคนนี้ต้องกลายเป็นคนพิการ หลังออกจากโรงพยาบาล การดูแลตกเป็นหน้าที่ของพ่อและแม่ ในฐานะผู้ให้กำเนิดและคนในครอบครัว ที่ดูแลลูกผู้อาภัพคนนี้ด้วยความรักและห่วงใย พ่อของแอมเป็นผู้คิดและประดิษฐ์เครื่องมือหลายชิ้น ทำจากวัสดุเหลือใช้ใกล้ตัว เพื่อให้ลูกสาวใช้พยุงตัว ฝึกยกเท้าก้าวเดิน ด้วยความหวังที่จะกลับมาเป็นคนเดิมให้ได้มากที่สุด แต่นอกจากครอบครัวแล้ว ในชุมชนแห่งนี้ยังมีผู้หยิบยื่นน้ำใจ ความช่วยเหลือ และการบริการสุขภาพที่เข้ามาดูแลถึงบ้าน โดยนักกายภาพบำบัดจากโรงพยาบาล และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ทั้งยังมีเพื่อนบ้านที่เป็นอสม.ซึ่งผ่านการอบรมการดูแลผู้พิการ หรือเรียกกันว่าหมอน้อย แวะเวียนมาให้การดูแลทั้งทางร่างกายและจิตใจอย่างสม่ำเสมอ ผู้นำชุมชนก็ไม่ได้ละเลย ต่างให้การช่วยเหลือให้เข้าถึงสิทธิสวัสดิการ และปัจจัยตามความจำเป็น ทั้งโดยหน้าที่และด้วยความจริงใจ สิ่งเหล่านี้ทำให้ครอบครัวของแอม รู้สึกเหมือนมีหลักพยุงตัวและพยุงใจ เพราะอยู่ในชุมชนที่มีความเอื้ออาทรต่อกัน แอมนับเป็นผู้โชคร้ายที่ยังโชคดี เพราะอย่างน้อยเธอยังมีคนดูแลในยามเจ็บป่วย ในขณะที่ยังมีผู้พิการ คนด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยอีกจำนวนมากที่ขาดการดูแล รวมทั้งปัญหาสุขภาพเด็ก เยาวชน ครอบครัว ที่กลายเป็นสิ่งสะท้อนการพัฒนาที่ยังแหว่งวิ่น สร้างภาระทางเศรษฐกิจ เพราะเราต้องสูญเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาโรค และปัญหาต่างๆที่ป้องกันได้ ปีละนับแสนล้านบาท
เป็นเบาหวาน18 ปีนี่นะโอ้ยอ้วนเลยขึ้นน้ำหนักไปสั่งที่ก็ได้เท่า70 80
น้ำตาลขึ้น170เริ่มต้นกับตามัว
หลังจากเว้นจากการปลูกผักสุขภาพของประชาชนในชุมชนก็มีปัญหาเกิดโรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อพวกเบาหวานความดันอย่างนี้เยอะ
มีหนทางเดียวเท่านั้นที่จะจัดการปัญหาสุขภาพและสังคมที่ซับซ้อนเหล่านี้ได้ นั่นคือการทำงานที่มีครอบครัวและชุมชนเป็นศูนย์กลาง โดยมีคนในชุมชนเป็นผู้มีบทบาทสำคัญ ร่วมกับภาครัฐ ภาควิชาการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากภายนอก ซึ่งจะต้องมีระบบการจัดการที่ดี ดังที่มีการพัฒนาพื้นที่พัฒนาสุขภาพชุมชนมาแล้วกว่า 250 แห่งทั่วประเทศ ตำบลแสนชาติ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นหนึ่งในชุมชนต้นแบบสุขภาพชุมชน ที่มีการจัดการปัญหาโรคเรื้อรังในชุมชนได้อย่างเป็นระบบ
อันดับแรก ชักชวนเพื่อนอสมมาจัดตั้งชมรมสร้างสุขภาพ โดยที่ใช้กลยุทธ์ในการบีบบังคับเพื่อนอสมด้วยให้เขาไปกระจายกับคุ้มเขตรับผิดชอบของตัวเอง เข้ามามีส่วนร่วมในการออกกำลังกาย เราก็ได้มีการพัฒนาทำกิจกรรมมาต่อเนื่อง ก็ประสบปัญหาคือประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมน้อย ก็มีการปรับรูปแบบกิจกรรม ใช้เสียงตามสายโดยขอความร่วมมือกับผู้นำชุมชน ใช้พินแดนในการกระตุ้นสร้างกระแสให้ชุมชนของเราเห็นความสำคัญ โดยการวิ่งรอบหมู่บ้าน ก็ ไม่น่าเชื่อว่าเกิดความสำเร็จเรารวมมวลชนให้เห็นพฤติกรรมให้สร้างพฤติกรรมในทางที่ดี
มันก็ดีขึ้นนะฮะสุขภาพชาวบ้านเขาก็บอกว่าทำไมไม่เปิดตอนหลังมาพอไม่ได้เปิดเขาก็ใหม่ๆที่ผมบอกว่าเอาก้อนหินมาเฟี้ยงผมอ่ะผมก็นอนอยู่ตรงนี้นะว่าทำไมไม่เปิดตื่นสายอะไรประมาณซ้ำซ้อว่าพยาบาลเขาก็ว่าไปอย่างนี้ไหมครับแล้วก็ว่าพูดได้ผมได้ยินเลยนะ <laughs> ผมก็ เขาติดแล้วไงเขาติด คือปัญหาตรงนี้แหละคือมันเลิกไม่ได้อันนี้เครื่องใหม่นะครับนี่เครื่องนั้นพังแล้ว
การออกกำลังกายเห็นในโทรทัศน์เขาออกกำลังกายเกี่ยวกับทางด้านการ เขานำพวกนวัตกรรมต่างๆที่เขาทำมาขายแพงๆ แต่ชุมชนเราไม่มีกำลังที่จะซื้อ ก็เลยนำกะลามะพร้าวเนี่ยมาขูดเอาเปลือกออก แล้วก็ปอกเปลือกแล้วก็ ทำให้มันเป็นลูกกลมๆเจาะรูสองข้าง แล้วก็เอาเชือกร้อย แล้วก็มาดึงแขวนเพื่อที่จะไม่ดึงออกกำลังกายได้หน้าแขนในขาได้มันมาจากภูมิปัญญาชาวบ้านมันไม่มีราคาแต่ว่าคุณภาพของมันเนี่ยเพื่อที่จะให้มีการออกกำลังกายแล้วก็ได้คุณประโยชน์
นอกจากการปลูกฝังสร้างพฤติกรรมและค่านิยมระดับตัวบุคคลแล้ว ที่ตำบลแสนชาติยังมีการร่วมกันกำหนดนโยบายของชุมชนโดยชุมชน มีมาตรการทางสังคม กฎ กติกาของชุมชน และล่าสุดยังร่วมกันจัดทำธรรมนูญสุขภาพตำบล ที่เป็นเหมือนสัญญาของภาคประชาชน ว่าจะร่วมกันรักษาสุขภาพและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ทั้งชุมชนเป็นชุมชนสุขภาพดี
มีกฎกติกาขึ้นในชุมชนของเราคือ ทุกครัวเรือนต้องมีการตื่นขึ้นตี 5ต้องวิ่งออกกำลังกายภายในหมู่บ้านของเราแล้วก็หลังจากนั้นก็จะปัดกวาดถนนหน้าบ้านโดยที่ไม่มีการรณรงค์เลย
เราจะพัฒนาการใช้เครื่องมือระบบสุขภาพของชุมชน โดยให้ชุมชนนี้มีการวิเคราะห์นะคะ แล้วก็มีการค้นหา พัฒนาศักยภาพของตนเองนะคะ
ในส่วนของธรรมนูญสุขภาพมองแล้วเป็นผลดีต่อประชาชนครับถ้ามองถึงในรูปแบบขององค์กรรวมนะครับ ในการบริหารจัดการตำบลก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เขาสามารถนำกฎระเบียบข้อบังคับส่วนนี้ ไปจัดเป็นแผนในการ รณรงค์ เกี่ยวกับด้านการจัดการสุขภาพ
ผลสำเร็จจากหลายพื้นที่ทำให้เห็นว่าแนวคิดการจัดการสุขภาพชุมชนโดยชุมชนนั้นเป็นไปได้ ด้วยหลักการที่ว่า ภาครัฐและวิชาการจะเป็นผู้สนับสนุนด้านองค์ความรู้ ช่วยจัดกระบวนการเรียนรู้ ให้เกิดการแลกเปลี่ยน ทบทวน และพัฒนา
ความเข้มแข็งของชุมชนท้องถิ่นถามว่าอยู่ที่อะไร อยู่ที่การจัดการตัวเอง ก็มาถึงแนวคิดเรื่องการจัดการ การจัดการเป็นปัญญาที่ทำให้สำเร็จประโยชน์ เป็นอิทธิปัญญา การจัดการเป็นปัญญา ที่ทำให้เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นจุดของเราเนี่ยนะครับที่ว่าชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็งเนี่ยก็ต้องไปสู่ว่าชุมชนจัดการตนเองท้องถิ่นจัดการตนเอง จังหวัดจัดการตัวเอง แล้วระบบสุขภาพชุมชนของเราก็เชื่อมโยงอยู่กับเรื่องเหล่านี้
แต่จริงๆเราพูดถึงระบบสุขภาพชุมชนก็คือระบบอะไรก็ตามเนาะที่มาทำให้ชาวบ้านประชาชนมีสุขภาพดี แล้วก็แข็งแรงทั้งร่างกายจิตใจนะคะโดยการที่ชุมชนมาร่วมมือช่วยเหลือกัน
วันนี้สิ่งที่เราถามหาคือคำว่าชุมชนเข้มแข็ง ชุมชนสุขภาพดี ได้พัฒนาการขึ้นอย่างช้าๆจนมั่นคง ดั่งต้นไม้ที่เติบใหญ่ ดูแลจัดการกับทุกปัญหาได้อย่างครอบคลุม มีรากที่แข็งแรง เพราะมีทุนภายในที่เป็นปึกแผ่น มีฝนฟ้าซึ่งเปรียบเสมือนทุนหนุนแรงจากภายนอก จะมาเป็นครั้งๆตามฤดูกาล แต่ต้นไม้ต้นนี้ก็จะไม่หยุดเติบโต เพราะการจัดการสุขภาพชุมชน คือหนทางที่จะทำให้ชุมชนเป็นสุข เข้มแข็ง แข็งแรง อย่างยั่งยืน
คือแนวโน้มชุมชนของเราขณะนี้มีทรัพยากรลงไปเยอะขึ้นเทคโนโลยีก็เยอะขึ้นเรียกว่าเรียนรู้ได้เร็วมากเรื่องราวกำลังจากเขากำลังมีที่ไหนยังไงบ้างนะคะ ขณะเดียวกันหน่วยงานที่ทำเรื่องสุขภาพ ขณะนี้ก็มีความสนใจพุ่งเป้าไปที่ชุมชนหมดนะคะเป็นโอกาสที่ดี ที่จะเข้ามาช่วยทำให้หนุนเสริมสุขภาพชุมชนที่ดีได้ เพียงแต่แค่ว่า จะต่อยอดและบูรณาการหรือเชื่อมต่อกันได้พอดีไหมก็คาดหวังว่าทั่วทั้งประเทศเนาะจะเป็นความหวังของการที่ทำให้ทุกที่มีเมล็ดพันธุ์ และก็ความเข้มแข็งที่จะค่อยๆขยายและต่อยอดต่อในเรื่องของการสร้างสุขภาพให้กับชุมชนค่ะ
บ้านแสงแหลมสุขภาพดีเฮ้